มา วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันครับ อากาศร้อนๆ เส้นเล็กต้มยำ นี่เป็นน้ำจิ้มสูตรของเขาเลยครับเนี่ย เครื่องปรุง นี่ มีแห้ง แห้ง แห้ง หมี่แห้ง เส้นเล็กแห้ง ไป ซัดเลย ปรุง ใส่พริกไปเลย นี่ น้ำวิเศษ ซอสพริก ตาลหน่อย
นี่มันหวานอยู่แล้วนะ ไม่ชิมก่อน ลุกขึ้นมาหัวโป๊ก จะหยิบแก้วนั้นมา เฮ้ย เดี๋ยวมันตายนะ เนี่ย อันนี้เนี่ย ขอเราด้วยสิ ขอเรา เอามา แม่กินเนี่ย แม่แบ่งให้มาร้อนเนี่ย เนี่ย แก้วเนี่ย เห็นไหม ไม่เคยเอา กินเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยว
20 บาท ทำไมเยอะจัง
เออ บอกว่า 20 บาท เนี่ย แค่ 130 บาทเองของแม่กล่อง
20 บาทครับ เต็มชามเลย ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอก ก๋วยเตี๋ยวฟืน รสชาติยอด หอม
ร้อนเปล่าก่อน ร้อนป่ะ ร้อนกินไป ร้อนกินไป อร่อยไหม
อืม